والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตายิ่งจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีปากของพระองค์พึงได้รับความดีงามนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับ กิสซอซุนนบียีนนะครับอัสลุกิสซอฮัซันกุรอานเรื่องราวที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานนะครับ เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ดีที่สุดนั้นก็คือจากอัลกุรอานและก็จากวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่กับพี่น้องถึงเรื่องประวัติศาสตร์อัสลุกิสซอของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้เราพูดคุยกัน หลังจากที่ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามได้ถูกพี่ๆของท่านนั้นจับโยนลงไปในบ่อพวกเขากลับบ้านไปไปโกหกไปหลอกคุณพ่อคือท่านนบียะกูบพวกเขาไม่มีความรู้สึกสงสารน้องเลย แต่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงปลอบหัวใจของท่านนบียูซุฟว่าลาตักซันวะลาตะคอบอินนัลลอฮ์มะอะกะยายูซุฟอย่าโศกเศร้าอย่าเสียใจ อย่ากลัวไปเลยฟาซายะฟาซายะกูนุชะนุนอัลลอฮ์ได้ภายภาคหน้าเธอนั้นจะเป็นผู้ที่มีเกียรติยิ่ง นะครับอัลลอฮ์ได้ทรงปกป้อง พระองค์ได้ทรงรักษานะครับและอัลลอฮ์จะทรงเปิดเผยเรื่องราวของพี่ๆให้กับ ให้กับพ่อได้รู้ว่าเขาได้ทำกับ ยูซุฟอย่างไรนะครับแล้วก็ท่านนบียูซุฟก็อยู่ในบ่อนะครับพวกเขาทิ้งท่านนบียูซุฟไป นะครับอัลลอฮ์จะทรงให้เป็นเรื่องราวครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอายะห์ของซูเราะห์ยูซุฟเนี่ยเป็นแล้วครับ น่าสนใจมากนะครับอ่าน ตั้งแต่อายะห์แรกถึงอายะห์สุดท้ายของ อ่าในซูเราะห์ยูซุฟเป็นน่าสนใจนะครับนี่เรื่องนี้นะครับในอะเลมุลามะนะครับนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์เขาก็รวบรวมนะครับแล้วก็เช่นกันครับจากที่ถูกจับโยนลงไปในบ่ออยู่ท่ามกลางความท่ามกลางความหนาวเหน็บ ครับความมืด นะครับพยานอันตรายต่างๆจากสัตว์ร้ายต่างๆนะครับ พี่ๆกลับไปบ้านหมดแล้วเหลือท่านนบียูซุฟนะครับและอัลลอฮ์จะทรงให้ขั้น เรื่องราวของท่านนบียูซุฟเกิดขึ้นนะครับมีนันบิริอิลัลกอสนะครับจากบ่อไปสู่ปราสาทราชวังเรามาติดตามกันต่อนะครับเป็นอย่างไร วะกะนะจามะอะตุนตุซีฟุอาตุซาฟิรุฟีฮาซิฮิลกอบะปรากฏว่าขณะที่ท่านนบียูซุฟอยู่ในบ่อเนี่ย ท่ามกลางป่าอย่างที่นำเรียนว่า จะมีผู้คนเดินทางผ่านไปพวกพ่อค้านะครับพวกพ่อค้าที่เดินทางไปมาระหว่างเมืองเนี่ย ก็ปรากฏว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้เดินทางมุซาฟิร นะครับก็เดินทางผ่านมายังบ่อยังป่าแห่งนี้ปรากฏว่าวะอาติชูฟิตตอรีกิ บะฮัสซูอันบิรีครับบะวะบะฮัสซูอันบินะครับพวกเขาก็เกิดความกระหายน้ำนะครับกระหายนี่จะเป็นสาเหตุอัสบาบที่อัลลอฮ์จะทรงให้การช่วยเหลือท่านนบียูซุฟครับระหว่างทางเนี่ยระหว่างเดินทางพวกเขาเกิดความ หิวน้ำนะครับกระหายน้ำก็เลยส่งคนไปฟาบะฮาซูฟาบะฮาซูอันบิรีไปหา แหล่งน้ำเพื่อที่จะนำเอาน้ำมาดื่มมากินมาทำอาหารอะไรประมาณนั้นก็เลยส่งไป ครับก็ปรากฏว่าพวกเขาก็ไปยังบ่อที่ท่านนบียูซุฟอยู่นี่แหละ ว่ารอเอา บิรอนนะครับเมื่อพวกเขาได้ย่อน พี่น้องนึกภาพพี่น้องไปต่างจังหวัดนะครับบ่อ เป็นบ่อน้ำเป็นบ่อบ่อตาน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วก็จะมีเชือกสาวสาวสาวนะครับเชือกสมัยก่อนก็จะใช้ไม่เป็นไม้ไผ่ต่อนะครับต่อเป็นลำๆไป แล้วก็มีกระป๋องนะครับแล้วก็จ้วงน้ำกว่าจะได้น้ำกระป๋องหนึ่งเนี่ยนะครับนานมากนะสมัยนั้นตอนหลังมาก็มีเชือก มีรอกนะครับ ทำเป็นกระป๋องแล้วก็มีเชือกโยงลงไปแล้วก็ตักน้ำประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง ปรากฏพวกเขาก็หย่อน เชือกนะครับหรือภาชนะหรือกระป๋องนะครับที่จะไปนำน้ำมาบ่อที่บ่อมันลึกมากปรากฏว่าอะไรครับวะอัสซาลูอิไลฮารอยูลันลิยะติยาละฮุมบิลมา ปรากฏว่าเมื่อพวกเขาได้หย่อนภาชนะที่จะไปเอาน้ำ ในบ่อปรากฏว่า มีคนคนหนึ่ง รอยูลันยะติยาละฮุมบิลมา นะครับ ก็ไปนะครับอัรซลูอิลาฮะรอยูลันลิยะตีละฮุมก็ส่งคนไป ครับไปจะไปหาน้ำยาอันรอยูลุอิลันบิวะอัดวะอัดลาดาลวะตุนวานาซอันดัลวะนะครับพวกเขาก็อย่างที่นำเรียนว่า อ่านำกระป๋องนะครับหรือประมาณนั้นนะครับภาชนะนั่นแหละครับดันวะ นะครับแล้วก็ ไปตักน้ำในบ่อน้ำนั้น วะอัดดาลาดัลวะตูวะนาซอันดัลวะวะอีซันดะดัลวะดัลวุน อ่าสกียะสกีละตุนปรากฏว่าเอ๊ะทำไมนะ ไอ้กระป๋องหรือภาชนะที่ใส่น้ำมันหนักผิดปกตินะครับสกีละมันหนักนะ อัครยะฮาปะอีซันดาดัลวินกุลามปรากฏว่าสิ่งที่สร้างความแปลกใจให้กับพวกเขาว่าทำไม เมื่อดึงเชือกขึ้นมานะครับภาชนะที่ใส่น้ำมันหนักผิดปกติสิ่งที่สร้างความประหลาดใจ ให้กับคนนั้นก็คือ ปรากฏว่ามีเด็กชายคนหนึ่งติด ภาชนะนั้นมาด้วยก็เชือกนะครับโดยประมาณนั้นพวกเขาแปลกใจมากนะครับดาฮิชันรอยุลุนวานาดาเปิดสร้างความประหลาดใจ ดาฮิชาแปลว่าประหลาดคือประหลาดใจนะ สร้างความแปลกประหลาดใจก็เลยส่งเสียงตะโกนหรือร้องหรือบอกข่าวว่านาดายา นะครับ ยาบุชรอฮาซันกุลามโอ้พี่น้อง มาบอกเป็นข่าวดีปรากฏว่าเด็กคนหนึ่งอยู่ในบ่อ พวกเขาแปลกประหลาดมากว่าฟะริฮันนาจิดดันครับพวกเขาก็เลย ดีใจแหละครับเมื่อเห็นเด็กก็ติดติดมาด้วยแล้วก็พาเด็กคนนี้ไปก็คือท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนี่แหละ วะอัคอวะอัคฟาวะอัคฟาฮูวะซัลูอิลันมิสแล้วก็เลยพา ท่านนบียูซุฟไปแต่เนี่ยพี่น้องครับไม่ได้พาไปที่จะไปดูแลนะจะพาไปขายจะพาไปทำอะไรไปดูซิ วะซัลูอิลามิสรเมื่อถึงเมืองอียิปต์ปัจจุบันคืออียิปต์นะครับมิสรีและเป็นความที่มิสรีหรือมิสรอเนี่ยเป็นชื่อที่ถูกเรียกมานะครับแต่เนิ่นนานและเป็นชื่อเมือง เมื่อไปถึงที่นั่นวะกอมูฟิซูกวานาดาวนะครับปรากฏว่าณที่มิสรีหรือมิสรอณเพลานั้น เป็นตลาดแห่งการค้าทาส ครับพวกเขาก็เลยทำการเมื่อไปถึงอซูกถึงตลาด พวกเขาก็ทำการที่จะขายท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนบียูซุฟจากการที่อยู่ในบ่อครับถูกพวกผู้คนเดินทางพามาด้วยมาเมืองอียิปต์ก็นึกว่าจะไปดูแลแต่ไม่ใช่แต่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ว่าจะมีแผนการอะไรแต่อัลลอฮ์รักษาท่านนบียูซุฟนะครับ พวกเขาก็ไปยังตลาดทาส แล้วก็เอาท่านนบียูซุฟนะครับ ไปขายที่ตลาดนั้นนะครับ มันยัสตารีฮาซันกุลามปรากฏว่าด้วยกับรูปร่างลักษณะ คุณลักษณะของท่านนบียูซุฟเป็นเด็กที่ฮาลีมอ่อนโยนครับดูเป็นเด็กที่อ่อนโยนมากๆเป็นเด็กที่น่ารักนะครับมี มารยาทอันดีงามเขาบอกบอกอย่างไรครับไมยัสตารีฮาซันกุลามโอ้พี่น้องใครจะซื้อเด็กคนนี้ ใครจะทำการซื้อเด็กคนนี้ อิสตารอนอาซีดยูซุฟาบิดารอฮิบี ดารอฮิมันมะดูดะตินนะครับปรากฏว่า อัลลอฮ์ทรงช่วยเหลือท่านนบียูซุฟครับมีอาซีด ครับ อาซีดก็คือเจ้าเมือง ก็เดินมาเดินเที่ยวตลาดกับภรรยาของท่านนะครับ ปรากฏว่าเขาก็ทำการซื้อท่านนบียูซุฟนะครับด้วยราคาที่ก็ได้ราคาดีนะเพราะว่าทาสเนี่ยก็จะมีคนมากมายใช่ไหมครับแต่ลักษณะท่าทางของท่านนบียูซุฟอย่างที่นำเรียนว่าฮาลีมันซะกียันกับอาจีบันเป็นเด็กที่ดีมีมารยาทมีความอ่อนโยนมี อัลอาคลากนะครับมีมารยาทที่ดีเจ้าเมืองก็เลยซื้อทำการซื้อยูซุฟไปอยู่ในวัง อัลลอฮ์ให้เลื่อนขั้นนะจากบ่อไปสู่ตลาดเป็นทาสจากทาสจากนี้ไปอยู่ที่ดีเลยไปอยู่ที่ปราสาทราชวังของอาซีซของของเจ้าเมือง วาบาอาตุนตุจารุนะครับวาบาอาตุนตุจารุวามาอารวามาอารฟูยูซุฟเขาได้ตกลง ราคาอย่างแพงครับแต่การซื้อขายกันแล้ว นะครับว่าพวกเขาไม่รู้หรอกว่านี่คือยูซุฟอะลัยฮิสสลามนะ วะซาฮาบาบิฮินอาซีดอิลันกอซีและเช่นกันครับ ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามก็ไปเมื่อได้เป็น ถูกขายนะครับท่านซื้อมาแล้วก็ได้ทำพาท่านนบียูซุฟไปอยู่ยังกอสรีฮีไปยังปราสาทราชวังของท่านนี่คือ สิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับท่านนบียูซุฟนะครับแล้วก็บอกอย่างไร วะกอละลิอิมรอติฮีลิอิมรอติฮีแล้วก็กำชับบอกกับ อ่าบอกกับ ภรรยานะครับบอกว่าอย่างไรอาคริมีจงให้เกียรติ ฉันด้วยนะดูแลเขาให้ดีนะอินนะฮูวะลดุนรอชีดุนฉันเห็นว่าเขานี่แหละ เมื่อมาอยู่ในบ้านเราเนี่ยเราจะมีความสุขว่าอาซีซท่านนั้นไม่มีลูกนะครับท่านก็ค่อนข้างจะสูงวัยแล้วนะครับแต่ภรรยาของท่านยังเป็นภรรยาสาวอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนครับก็ต้องสั่งบอกว่าจงให้เกียรติกับ เด็กคนนี้ด้วยนะครับเด็กหนุ่มคนนี้คือท่านนบียูซุฟเนี่ยอันวาฟาอุลวันอามานะนะครับต่อมาพี่น้องที่รักของเราครับ ท่าน อาซีซซึ่งเป็น เจ้าเมืองนะครับพาท่านนบียูซุฟไปนะครับแล้วก็อยู่กับท่านนะครับอยู่ในปราสาทราชวังอย่างดีนะครับ ทำให้เราเห็นนะครับสิ่งเนี้ยนะครับเราดูนิดนึงนะครับว่าก่อนที่จะไปถึงตอนต่อไปเนี่ยพี่น้องครับ เวลาที่อัลลอฮ์จะให้เกียรตินะพี่น้องครับ ใครที่เขาจะลดเกียรติใครคนใดคนหนึ่งถ้าหากว่าอัลลอฮ์ให้เกียรติเขาไม่มีใครหรอกครับ ที่จะทำร้ายเขาได้ นะครับแต่ถ้าอัลลอฮ์จะทรง ให้ใครเป็นอะไรยังไงไม่ว่าคนทั้งโลกจะรวมหัวกันทำไมเขาก็ไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ประสงค์ได้เช่นกันครับพี่น้องครับท่านนบียูซุฟเราดูขั้นตอนเราดูเรื่องราวของท่านนบียูซุฟเนี่ย เรื่องนี้พี่น้องครับ อย่างที่นำเรียนว่า เรื่องราวของท่านนบียูซุฟนะครับก่อนที่จะไปถึงตอนต่อไปหลังจากที่อยู่ในปราสาทราชวังของอาซีซแล้วเนี่ย อะไรที่จะถาโถมเข้ามาสู่ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม เรื่องความใจมีมารยาทของท่านความหล่อเหลาของท่านความมีมารยาทอันดีงามของท่านเนี่ย ทำให้กับกำลังจะโดนทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เรื่องนี้พี่น้องครับเรื่องของท่านนบียูซุฟเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่ชาวสวรรค์เนี่ยเขาจะพูดคุยกัน ว่าเป็นเรื่องราวที่ เป็นเรื่องราวที่ดีเป็นที่น่ายินดีนะครับถึงอย่างที่นำเรียนเวลาพี่น้องอ่านใน สุเราะห์ยูซุฟหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอายะห์เนี่ยอัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวถึงเรื่องราวของท่านนบียูซุฟซึ่งไม่ได้ถูกกล่าวไว้ใน อายะห์ในสุเราะห์อื่นก็จะมีเรื่องราวของท่านนบีนะครับอาจจะเป็นบางเรื่องบางส่วน แต่เรื่องราวของท่านนบียูซุฟให้เราเห็นภาพว่า อัลลอฮ์ทรงให้สิ่งที่ดีอัลลอฮ์ทรงให้เรื่องราวเหล่านี้นะครับใครที่เกิดความรู้สึกไม่สบายใจเสียใจมีความระทมทุกข์เนี่ยพี่น้องครับอ่านสุเราะห์ยูซุฟก็จะพบกับความสุขนะครับนบียูซุฟจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านเราจะติดตามกันโอกาสต่อไปครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.